ช่วงนี้ภาคเหนือมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ ก็ทำให้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เริ่มวิกฤตค่ะ เพราะว่าระดับน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยระดับน้ำที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน อยู่ที่ สอง เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตร เพิ่มขึ้นจากวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม เซนติเมตร สาเหตุก็มาจากฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่รอยต่อของ สาม ประเทศนะคะ ได้แก่ไทย เมียนมา และสปป.ลาว รวมถึงพื้นที่ต้นน้ำตอนบนของแม่น้ำโขง ประกอบกับยังมีมวลน้ำจากแม่น้ำสาขาหลายสาย เช่นแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก แม่น้ำกก ไหลมาสมทบ ส่งผลให้สภาพน้ำในแม่น้ำโขงมีสีขุ่นแดงและไหลเชี่ยวกราก โดยระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่พึ่งพาการจับปลาจากแม่น้ำโขง โดยช่วงนี้ต้องหยุดออกหาปลาค่ะ เพราะว่านอกจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้ว ชาวบ้านก็ยังคงกังวลเรื่องสารปนเปื้อนในแม่น้ำ โดยเฉพาะร้านอาหารตามสั่งริมฝั่งโขงที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เพราะว่าลูกค้าก็เกิดความกังวลไม่กล้าสั่งเมนูปลาแม่น้ำ ถึงแม้ว่าทางร้านจะยืนยันว่าใช้ปลาจากบ่อเลี้ยงในชุมชนก็ตามค่ะ